กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะทำกินสำหรับประกอบอาชีพนะคะ มาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ รถพร้อมวิ่งได้เลยนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ ในราคาหลักหมื่นเท่านั้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน MAZDA นะคะ MAZDA Fighter ปี ศูนย์ห้า ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า แคปเปิดได้ ราคาเงินสด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หล่อๆแบบนี้เลย สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ แอร์เย็นค่ะ สีสวยตลอดทั้งคัน เพราะเพิ่งทำมาใหม่นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ กระจกไฟฟ้าภายในสวย แคปเปิดได้ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ยางก็สวยๆ วิ่งทางไกลได้นะคะ สนใจคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่หทัยราษฎร์ สามสิบสองทับสอง ค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถกันก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินก็แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ